สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปส่งมอบนะครับ รถมินิบัสนะครับ มินิบัสแปดเมตรนะครับ ใช้สำหรับ เปลี่ยนตัวเอ้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าของนักแสดงนะครับ แล้วก็ใช้ขนเสื้อผ้าของนักแสดง ของบริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปนะครับ ซึ่งผมเอ่อ เอ่อเป็นนักแสดงอยู่ในค่ายนี้นะครับ แล้วก็ได้รับ ความกรุณาจากผู้บริหารนะครับ ให้ทำรถเสื้อผ้านะครับ ปกติรถเสื้อผ้านักแสดงนะครับเอ่อปกตินักแสดงนะครับ เวลาเราแสดง เอ่อเล่นละครนะครับ บางวันนะครับ เราต้องเข้า ฉากละคร บางทีเกือบยี่สิบฉากนะครับยี่สิบฉากเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาต่อนักแสดงผู้หญิงนะครับ ที่อาจจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ต่อหน้าฝูงชนหลายๆคนนะครับ ก็เป็น อาจจะเป็นที่ไม่ค่อยสะดวกและเป็นที่อาจจะนักแสดงอาจจะอับอายได้นะครับ ทางผู้บริหารบริษัทโคลิเซียมนะครับ คุณพรพิมลนะครับมณีไทยนะครับ พี่ตุ้มนะครับพี่ชัยยงมณีไทยแล้วก็ พี่เตอนะครับ ก็มีความคิดนะครับที่จะทำรถนะครับ ที่ใช้ให้นักแสดงขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถได้นะครับ นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้พื้นฐานของรถ อีซูซุ เอลนะครับ ก็มาทำนะครับ เป็นเครื่องรถ อีซูซุนะครับ นะครับสภาพภายนอกครับก็เป็นรถมินิบัสทั่วไปนะครับ แต่ภายในจะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มี ที่สลับเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเราพามาดูนอกรถกันก่อนนะครับ นอกรถก็ออกแบบใหม่ครับผม นะครับ สีที่ใช้นะครับเป็นสีม่วงเข้มตัดกับม่วงอ่อนนะครับ แล้วก็มีตราบริษัทครับ ของ บริษัทโคลิเซียมนะครับ โคลิเซียมถ้าเป็นภาคใต้เพื่อนๆน่าจะคุ้นกันดีนะครับ มีห้างโคลิเซียมอยู่ หลายจังหวัดนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัด ยะลา จังหวัดพัทลุงนะครับ อ่า ก็จะเป็น อ่า เป็นบริษัทของคุณคมอากเดชนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการบริหารงานต่อนะครับ จาก ภรรยาคุณคมก็คือคุณพรพิมลมั่นฤทัยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ รถคันนี้นะครับก็ได้ ทำการประกอบตัวถังจนเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการทดลองวิ่งนะครับ อาจจะส่งมอบภายในอาทิตย์นี้นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องมี ส่วน body ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบช่วงล่าง เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถ บรรทุกมาก่อนนะครับ เป็นรถบรรทุกมาทำให้ช่วงล่างค่อนข้างกระด้างนะครับ แล้วก็ หม้อน้ำซึ่งค่อนข้างเล็กนะครับ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนหม้อน้ำ ให้ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูภายในกันนะครับ ภายนอกก็ไม่มีอะไรครับรูปร่างเหมือนกับรถบัสมินิบัสทั่วไปนะครับ ไฮโซมาก มีมอเตอร์โฮม <laughs> ประจำกองเลยขอบคุณครับพี่ส้มครับพี่ส้มก็เป็น พี่คนหนึ่งนะครับในวงการบันเทิงนะครับเอ่อ ที่เคยให้งานแสดงผมมาเหมือนกันนะครับ รถเนื่องจากรถคันนี้เป็นอีซูซุนะครับหน้าเราก็ ทำเหมือนหน้าอีซูซุนะครับ ก็ประตูขึ้นได้สองข้างนะครับ ประตูหน้านะครับ ประตูหน้าก็ จะมีเป็นส่วนของโซนคนขับนะครับก็ผมก็ตกแต่งให้ แนวรถบัสนะครับก็มีซาวเครื่องเสียงนะครับมีเครื่องเสียงให้นะครับ ซึ่งจะสามารถโดยสารได้ โดยโดยหลักๆแล้วก็สี่คนนะครับ เดี๋ยวนะครับขอลดเสียงหน่อยครับ อ่านะครับ ก็สามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับจริงๆก็นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็เราจะจด ทะเบียนเป็นรถนั่งส่วนบุคคลนะครับอ่า ผู้ที่นั่งผู้โดยสารไปด้วยก็มีสิ่งความบันเทิงนะครับ สามารถนั่งดูทีวีไปได้ครับอ่ามีระบบแอร์นะครับแอร์มินิบัสนะครับ ภายในก็เป็นม่วงเข้มม่วงอ่อนนะครับเนื่องจากผู้บริหาร ท่านชอบสีม่วงนะครับก็เลยผมก็เลยทำเป็นรูปสีม่วงให้ให้ ให้กับให้ทั้งหมดนะครับมาอย่างนี้เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะติดพัดลมเพิ่มอีกตัวนะครับกรณีแอร์เกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถใช้พัดลมได้นะฮะ อันนี้ก็ ภายในด้านหน้านะครับ ขับสบายครับขับง่ายนะครับรถคันนี้มีทั้งหมดห้าเกียร์นะครับ นอกจากรถเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีรถห้องน้ำนะครับ อ่า อ่าครับ อันนี้เรามาดูส่วนที่ของนักแสดงนะครับ อ่า นักแสดงก็จะมีขึ้นมาบนรถนะครับ อ่าขึ้นมาบนรถก็ จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับก็สามารถขึ้นไปนะครับ เข้าไปก็อ่าเราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถได้นะครับก็มีแอร์ ครับข้างในก็มีแอร์ให้นะครับ อ่านักแสดงผู้หญิงก็ สามารถลงม่านนะครับลงม่านก็ปิดไป เสื้อห้องเสื้อผ้านี่เมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบค่อนข้างกว้างนะครับ ห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายห้องค่อนข้างกว้างมากนะครับแล้วก็ ในขณะที่เราจอดนะครับก็จะมีแอร์บ้านนะครับอันนี้อาจจะเป็นที่วางรองเท้าที่เรามาดูด้านในด้านในจะไม่มีอะไรนะครับจะเป็นตู้เสื้อผ้า เดินเข้ามานะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นะครับจะเป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยใส่เสื้อผ้าได้ค่อนข้างจำนวนมากครับ อันนี้ครับ นะครับก็เป็นประตูเลื่อนอาจจะยังไม่ได้ใส่ตัวโช้คนะครับ ซึ่งประตูก็จะเปิดปิดโดยใช้โช้คนะครับอันนี้นะครับ นี่เป็นตู้เสื้อผ้าสองตู้นะครับเปิดมาปุ๊บมันก็จะดีดกลับเองนะครับอ่าแล้วก็จะเบรกกลับ อันนี้มี นี่ครับ ตู้เสื้อผ้าซ้ายตู้เสื้อผ้าขวานะครับ นะครับสามารถเราเก็บเสื้อผ้าได้จำนวนมากครับ เอ่อแผนก คอสตูมนะครับก็มีเสื้อผ้าบนรถก็มีชั้นวาง มีถังดับเพลิงนะครับ ก็มีตอนเราจอดเราก็จะใช้แอร์บ้านนะครับ ก็สามารถเปิดแอร์บ้านเสียบเข้า รถเครื่องปั่นไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นตู้เสื้อผ้าอยู่สองใบใบใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเราจะสามารถสามารถนะครับเอาตรงนี้ทำเป็นรถมอเตอร์โฮมก็ได้นะครับ อ่านี่ครับ อนาคตนะครับอนาคตอาจจะมีนะครับก็คือรถสำหรับอ่า แต่งหน้ารถสำหรับไอ้นักแสดงนั่งพักระหว่างรอการถ่ายทำนะครับ อ่าจากห้องนี้นะครับสามารถทะลุไป ไปห้องคนขับได้นะครับแต่ก็เหมือนเครื่องบินครับคือเราไม่สามารถเข้าไปห้องกัปตันได้เราจะโดนล็อกจากข้างในนะครับเผื่อมีการวางของ อ่านี่ครับเราสามารถทะลุมานี่ได้เลยนะครับ อ่านี่ครับเราสามารถทะลุมานี่ได้นะครับ โอเคนะครับก็สามารถทะลุมาด้านนี้ เอ๊ะเดี๋ยวล็อกเท้า ไมค์ก็ใช้ไมค์ จี พี เอส ครับผม อ่ะโอเค เอ่อรถ อีซูซุนะครับเป็นลมก็เรียกว่าลมลมดันนะครับ เป็นลมไอ้ลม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 ดูดนะครับลมดูดจะไม่ใช่เป็นลมดันนะครับเพราะฉะนั้นประตูจะไม่มีประตูลมเราก็ใช้ ระบบแมนนวลนะครับเปิดปิดบานสวิงธรรมดานะครับก็ใช้โชคช่วยนะครับ ก็ปิดได้นะครับ ก็เปิดออกมาก็เปิดมา นะครับแล้วก็ดึงออกมาครับ ต้องใช้โชคช่วยครับ อ่าตรงนี้มีโชคอยู่นะครับ อันนี้สภาพภายนอกทั่วไปนะครับ นี่ก็ เตรียมส่งมอบภายในอาทิตย์นี้ครับเนื่องจากติดปัญหาเรื่องของ เอ่อถ้าใช้ความเร็ว แปดเก้าสิบเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าไปวิ่ง อ่าเป็นร้อยนะครับก็จะ ความร้อนก็จะ ขึ้นมาเก้าสิบกว่านะครับซึ่งผมจะต้องเซตจะลงแปดสิบ ก็น่าจะต้องถอดหม้อน้ำครับ อ่าไปเพิ่มความยาวของหม้อน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ น้ำวนแล้วนะครับวนแล้วแล้วก็ผมดักทางน้ำไว้หมดแล้ว ก็น้ำก็เข้าหม้อน้ำหมดแล้วนะครับแต่ ความร้อนอยู่เก้าสิบผมอยากจะเซตให้มันลงแปดสิบนะครับจะได้วิ่งได้ยาวๆนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะถอดหม้อน้ำไปเพิ่มความยาวของหม้อน้ำเหมือนรถเครื่องกลางทั่วไปครับ รถเครื่องกลางเราต้องทำหม้อเรียกหม้อน้ำเม็ดนะครับแต่คันนี้หม้อน้ำไม่ถึงเม็ดแล้วครับก็ทำให้มันยาวขึ้น ให้มีปริมาณน้ำมากขึ้นนะครับปริมาณน้ำมากขึ้นนะครับอุณหภูมิจะได้ไม่สูงมากนะครับ โดยรวมนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูโดยรวม เดี๋ยวจะพาชมรอบรถอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ มีรถคันไหนเสร็จก็จะพาเพื่อนๆมา รับชมเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับสู้กับภัย ของโควิดนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ